โอ้สุกเรียบร้อยแล้วเอียบอ่ะเแซ่บเแซ่บแกงดอกบะดอกกุ้จักฟองแก้มันว่าสีเขียดจังไรเข็ดจังไรแต่โอ้มะนามะนาวนอกจากถั่วง่ายสัวนมากโอ้มันี่ย่างใส่หมูตอนนับนตอนนับปีใหม่เสียบุญทันพผนมาเตประเทศกวางซีเนาะ มาก็เป็นมาายัางได้มากวดมาเช็คเป่าน้ำหอ่อนอยู่ซึ่งยังได้เนาะเอ้ยซึ่งยังหะางงวยขอย้อเอาไปยังใดนะถือของเขาของน้ำปีเก่าเออปีใหม่แต่แก่วันตันไดแก่วันตันไดจัดนักจัดเต็มร้ายเห็นวะข้อจนเงียงจนอวยว่าไรพลเนาะเฮ็ดเมนูใส <c oughs> ่หมูอ่อนให้พ่น กินอย่างสิ้ออ่อนเนี่ยไปโอ้ยโทษแล้วมาเสกเม<อ>ึงโทษท้ามาแผดตู้ยูบอว่าฉันอ๋อให้แผดตูมาจ่อเลือดไปพันเยดบรนโตท้ามาแผดตู ขอหาก็บจีบอกแล้วไปยูหันได้ไหมก็บอกนะ้วต้องให้เับไปจุ๊บไข่ะจับโอ้ยเราไปหาข่อยข่อยก็บอกยูหันบอกยูหันแล้วของโบเห็นนอนหย่อนสองคนคนนึ้ว่าทะมืดแต่แท้บักสุวรรณสวรรก็บมกหมูนอนยูหันคนนู้นหมอหมือนนนยูหันพอขอดี่ไปหาเราแล้วก็ไปเอื้อนผลอ่ะโบเห็นคำว่ายูพี่ไปสั่งสี่ไปกุตตมโบเห็นนนไปขวบปีมันปัดตาอยู่พี่นปัตปัดขิงายอยู่พี่ เออหม้อนี่คิดตัวเขาโทษบอกเขาสิบอกว่ยายู่หันอยู่นี่กับหม้อเอนินโตแน่เลยเออินโตสาวนเป็นพเอกนี่อย์จจาาน่ไนโอ้ลงหักเมียเขายังมาลินโตอีกจ้ะเออลงหักเมียเขาแล้วก็ยังมาดินโตอยางไงขไเ,เขานำหาอืม มันจะแม่เลงหักเมียเขาแล้วเขามีเมียอะไรยังไปหมักเออตีแต่ว่าไข่ไข่เล่ยๆอยู่จงหนาแต่แต่ป็อางไก่ซีดเมียเขาก่บ่เน่าเขามวนไปเหลี่ <c oughs> ได้หัวเ <c oughs> มนูใส่นี่จัาโล่เนี่ยโบ โอ้โหลดหนึ่งหาซิพอดกบดีโยพ่อสื่อโยเออสิบกี้ท่าน่ะแล้วเจ้าเรืออืมเอาไปเห็ดชีบบางเด้หนอเหมือนเนอตะกี้เด้เห็ดชีบในเห็ดปมาใส่โอ้ตะปีกไก่ป่ะเนาะเห็ดชีบปิ่งใส่เออ เอาเลือดซื้อเลือดชนมากกัไหนม,หาไสสมาหายใส่เฮ้ยเ <ง S 2> <ง>ีอะไดก็มีแต่ตดัดเออแต่แล้วก่นอนเนาะแม่เทา่าเนาะว่าอะไรนะขันว่าอืมขอ่าอาเีัน้ัน,น่นว่าเด็กคนแม่เนาะแม่เท่านาะได้ดูกในพัวมาแล้วก็รย,ยากแล้วสิได้มาหาหมูหาผัว

เดสนี่ยว้บ่สดที่แบบนี้ผวกันทีเจียวเจียวเจียวที่พูดพันธ์พันเน่ยว่าพันใส่หมูสุกแล้วสุกแล้ววันยมจีบันยำจีโม่ ไอ้พวกลม่นะเจนจับจุกวาริงไก่นนแคนเนาะอ่อต้องซอย,อยอโอ้มโอ้้ยอ้ยออยโอ้โ้ยโอดโยโอ้่อยโ้โออ้ย้อ สุกเนยปิงใส่ใส่จิงดีใส่จิงดีใส่กิโ<ส>ลหลต์ตับทับยุงบะใส่กิโลหอเอาโดนได้จีเห็นผล่นตัหนึง่งเหมือนจิมแนวม่เห็นโดนได้ข<ป>ั้นบนบนเจ็บบอไข่เนี่ยพนมหาเฮาได้ผุ่นพนยุป,ประเทศกรงศีว่ะ ทราบปชิมหาจ้ะผู้หัวบุงก็เยียมเลยแล้วบัดผู้เปล่งัานนาบูดเยอ่่แล้วเยี่มยงนี่งนผู้อย่างกันนาบูดอยอ่กันนาบูดอาชิบัแสบได้ไม่ยังว่าบ่มีมูแ่บเฮ็ดไอ้บ้นเส่เ่อโทรหากับบัับแล้วว่าบูดแน่แหละแล้วว่าผู้หอวบุงคนนมีมูเด้ผูนกันเยียมเลอ